สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้นะครับมื้อนี้ช่วงประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ นี่ ก็มาอยู่น้ำไห้น้ำหน้านะครับ ขอกงวกขอกคุ้ยครับ แต่ว่าเป้าหมายหลักๆบ่ได้มาเบิ่งคุ้ยเด้อครับ เด้อพี่น้อง สิพามาขุดจิโลครับ อ่าหลายๆคนนะครับ อาจสิบ่ฮู้จักว่า อ่าจิโลหรือจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดนี่ขวยมันจะเป็นแบบใดนะครับ ถือว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสั้นดีเลยนะครับ นี่จิโลนะครับ หรือว่าลังลังบ้านก็เอิ้นว่าจีโปมนะครับเด้อ หามาเบิ่งขวยมันเป็นจังไดนะครับ อ่า นี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือขวยนะครับ ขวยก็คือห้างมันนี่แหละครับ นี่มันจะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะขวดดินขึ้นว่าเป็นพูนๆขึ้นว่าเฮาก็จะหูจักเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองขุดเบิ่งนะครับว่า อ่ามันจะ อยู่เลิกบ่นะครับ ช่วงนี้ หาดเพิ่นขุดมาได้หลายตัวอยู่แล้วครับ นี่ นี่ผลงานเพิ่นครับ โอ้ สดๆนี่ครับ นี่ขุด หามาเบิ่งนะครับ นี่ขวยนี่จิที่อยู่เลิกปานใดนะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ อยู่กันแบบธรรมชาติ ยามว่างๆนะครับ
ว่ายเจอแล้ว
อ้าวแป๊บเดียวครับนี่ โอ้บ่เลิกนะครับ ช่วงนี้จิรออยู่อยู่บ่เลิก เห็นบ่ครับ นี่ครับ
อืม
ขุดแค่นิดเดียวนะครับ อ่าได้แล้วได้เพิ่มอีกแล้วครับ หลักๆก็ส่วนมากก็จะเอาไปป่นนะครับ เอาไปป่นเอาไปคั่ว เอาไปทอด แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าความชอบของเฮาคืออันใดนะครับ นี่มาเบิ่งและช่วงนี้ก็ถือว่า มันมีหลายอยู่นะครับเฮาก็ค่อยๆขุดไปนะครับ ตามที่กำลังเฮามีนะครับ นี่
อันนี้สูงโหดจักหน่อยนะบ่เนี่ย
หลายควยอยู่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ นี่ก็ควยหนึ่งครับมันก็เรียงเรียงกันอยู่แบบนี้ เห็นบ่ครับ นี่ เรียงเรียงกันอยู่แบบนี้แหล้วครับ นี่ เอาลองควยนี่เบิ่งครับ
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นมันหูมันเปิดบ่กล้าขวย
ใส่ โอ้ถ้าถ้าหูเปิดแบบนี้นี่
เฮาก็บ่กล้า
เฮาก็ ย่านย่านพวกขี้เข็บนะครับสิไปอยู่เฮาก็หาอาศัยขวยที่มัน ขวยที่มันปิดแบบนี้เดี๋ยวเอามาเบิ่งนะนี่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 ครับ
อืม
นี่นี่คือว่าขวยปิด มันจะปิดหูมันอยู่ เอาลองขุดเบิ่งครับขวยแบบนี้จะอยู่เลิกบ่ นี่แหละครับ วิธี อ่าเห็นหูแล้วครับ เห็นบ่นะครับนะ มันสิปิดหูมันอยู่ อู้หูบักใหญ่เลยครับ ตามไปตามหูมันไปครับ เฮาก็ขุดระมัดระวังจักหน่อยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมันอยู่ตื้นมันก็สิซับตัวมัน ยังบ่ทันพ้ออยู่ครับ โอ้หูนี่เลิกแน่อยู่ เลิกแน่อยู่ครับตัวนี้ พอหรือยัง มันก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาคือกันเด้ครับ แต่ว่าหูมันปิดนี่ น่าจะอยู่อยู่นะครับ
อืมอ่ะเจอละ
อ่าพอแล้วครับบ่ถือว่าบ่บ่เลิกปานใดครับส่ำนี้ เวลาเราเอาขึ้นมาเราก็ต้องระมัดระวังจักนิดอย่าให้มันขาด อย่าให้มันเสียมสับนำแน่ อ่าได้มาแล้วครับนี่ ได้มาอีกตัวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้แหละครับ จนเฮาพอใจเนี่ยนะครับ
เก็บเอาลงถุง
นี่วิธีการหาอยู่หากินนะครับ เฮาก็ถมไว้คืนเพื่อบ่ให้เจ้าของย่างตกหลุม เวลาเฮาเข้าหัวเข้าสวนนะครับ อ่าขอบคุณในไลน์นะครับสำหรับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับ พอกันไหมนะครับพอกันไหมกับคลิป หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ กับธรรมชาติวิถีชาวบ้านเฮาครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บอก